ตอนนี้ก็หลายผู้หลายคนกะสิสงสัยกะสิถามนะว่าพักเฮ็ดหยังเนาะคือมีซอง คือพากันพับใส่ใส่ซองแนวนี้ เออ คุณยายลักษณ์สารวันเป็นคนพับใส่ คุณยายงอล่ะเป็นคนเอาใส่ใส่ซอง มันเป็นจังสีเรื่องราวของมันช่างวุฒิสิเว้าให้พังเด้ออืม คุณป้างอเพิ่นมีจิตใจศรัทธาเฮ็ดผ้าป่าการกุศล เออ เฮ็ดผ้าป่าไปสถานีอนามัยบ้านดงยอของเฮาพี่น้องในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่สิฮอดนี้นะครับ คุณป้างอเพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมีจิตใจศรัทธา และก็หลายผู้หลายคนซ้อยกัน แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหัวเรือใหญ่ อืมเฮ็ดผ้าป่าการกุศล ไปมอบไปถวายให้ทางสถานีอนามัยบ้านหนองยอของเฮาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเด้อพี่น้องเด้อหลายผู้หลายคนเฮ็ดหยังน้อคือพับซองงบๆแง้มๆอยู่นี่เนาะเออเฮ็ดหยังน้อเพิ่นว่าเออเอาวุฒิก็ถือว่ามาบอกข่าวเป่าร้องอืมมาเว้าให้พังอืมวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนำทีมโดยคุณป้างอนะครับคุณประมวลบัวเงินเฮ็ดผ้าป่าการกุศล ไปมอบให้ไปถวายให้ทางสถานีอนามัยบ้านหนองยอของเฮาเพื่อให้คุณหมอเพิ่นไปทนุบำรุงเออไปสร้างเอียงบ่พอก็ไปซื้อไปสร้างไปแต่งไปเติมให้สถานีอนามัยบ้านหนองยอของเฮานะครับพี่น้อง การเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ว่าแต่เฮาตั้งอกตั้งใจเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเออ <coughs> บ่ว่าแต่เป็นวัดบ่ว่าแต่เป็นโรงเรียน อันนี้ก็คุณป้างอเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายหม่องหลายบ่อนแล้วพี่น้องโรงเรียนเพิ่นก็เคยเฮ็ดวัดวาอารามเพิ่นก็เคยเฮ็ดบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดเข้าอนามัยเพิ่นว่าเห็นความสำคัญอนามัยนำนะครับยามเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเฮาก็ต้องไปหาหมอไดไปหายาคูบ่ได้เซาไดเออไปหายาคูนี่ยามวาระสุดท้าย แต่ว่ายามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเฮาก็ต้องไปหาหมอเออเจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บไข้ได้หนาวก็ต้องไปหาหมดหาหมอเพิ่นนะครับเฮาก็บ่มองข้ามพี่น้องเออการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี่ได้สู่บ่อนว่าที่เฮาเฮ็ดด้วยความเต็มใจด้วยความใจอันบริสุทธิ์อีหลีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนำวัดก็ได้เฮ็ดนำโรงเรียนก็ได้บุญบัดนี้คุณป้างอตกมาปีนี้เพิ่นว่าเออมื้อจบมื้อดีมื้อสวยมื้องามแล้วเพิ่นได้ฤกษ์งามยามดี วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมสิฮอดนี่ละบ่บ่เลิกบ่ไกลแต่พี่น้องอีกบ่กี่เดือนนี่อืมตอนนี้คุณป้างอเพิ่นกำลังเตรียมซองพับซองส่งไปทางอ่าต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาในประเทศกรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างจังหวงจังหวัด <coughs> หาพี่หาน้องหาลูกหาหลานเพิ่นเออโอ้ยคักคักดิสาธุสาธุนำหลายๆเออคนเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบพี่น้องเอ้ยอืม <coughs> การเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี่สุดยอดสุดยอดคุณป้างอนี่เพิ่นมีจิตใจกว้างขวางอืมมีความเมตตาอุเบกขาคักอืมเฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลเออมื้อนี้ก็มีคุณยายลักษณ์สารวันและก็ช่างวุฒิได้ช่างวุฒิกับพับซองช่วยกันอยู่ไดเออพับแล้ววังหนึงนี่ก็เลยมาไลฟ์สดก็เลยมาเว้าลงคลิปเออคักคักคือกันยายติ๊กเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาพับซองช่วยกันเด้อมาเอาบุญเด้อบ่ซั่นศัตรูบ่ปันได้ เออมันบ่ได้ขอมันบ่ได้ขอกันได้คือมะขามเปียกได้บุญนี่อยากได้แล้วมาเฮ็ดเอา <coughs> เออ เออพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเป็นบุคคลต้นแบบเป็นบุคคลตัวอย่างพี่น้องนะครับผมเฮาก็เห็นความสำคัญกับสถานีอนามัยบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับผมซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยกันพัฒนาถ้าบ่พัฒนามันก็สิอยู่ซ้ำเก่าหั่นล่ะเฮามีความคิดความอ่านจิตใจศรัทธาพากันหาทุนหาฮ้อนมาให้เพิ่นพัฒนามันก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าอยากได้อันใดแค่ได้เงินได้คำแล้วโอ้เฮ็ดผ้าป่าปีนี้ได้หลายอยากได้หั่นอยากได้นี่อยากได้เครื่องออกซิเจนเพิ่มเติมอยากได้เตียงเพิ่มเติมอยากได้หั่นอยากได้นี่มันก็ได้พี่น้องว่าแต่เฮามีเงินนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาก็ถือโอกาสบอกข่าวเป่าร้องไว้ล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย
อับโซ่มาได้เลยนะ
อืม วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสิฮอดนี่เด้อคุณปางอเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าการกุศลไปสถานีอนามัยไปถวายให้สถานีอนามัยบ้านหนองยอของเฮาหั่นเด้
พับไปเลย ต้องเจอแล้ว กูชอบฟังอยู่
เออ คุณป้าดาวโรยกับพวมมายันแต่บ่ได้บุญคันเว้าเรื่องบุญนี่เล่นก้น
ก้นหมู
<laughs> เออก้อนหมูจังแม่นเออเอาเออปางอเพิ่นก็เป็นหัวเรือใหญ่หัวเรือหลักเป็นประธานใหญ่เออถ้าเฮาก็เป็นลูกมือก็ได้บุญได้กุศลนำกันนั่นแหละเพิ่นก็สิปันให้อยู่ล่ะวะเพิ่นเอาผู้เดียวก็บ่ได้ได้บุญกุศลนี่
พับไปได้ปะ เอารถผู้เดียว
เออคนเฮ็ดกับบริวารอืมบริวารก็ได้บุญได้กุศลนำกันเออเอาอย่าติเออพับให้มันถูกเด้อ
พับไปได้ซะ
เออบ่แม่นทันได้ทันพับเด้อตาคุดตาคีดตาหยังออกมาข้างนอกเด้อเออเอาซอยกันซอยกันสร้างบุญสร้างกุศลขุดน้ำบ่อก่อศาลาพี่น้องบุญกุศลผู้ใดเฮ็ดผู้ใดได้เออผู้นั้นเฮ็ดหรือผู้นั้นได้ได้มันบ่ได้ไปอิ่มท้องคือผู้นั้นบ่ได้กินบ่แม่นก็ภาษาโบราณเพิ่นเว้าเนี่ยเอาพี่น้องเอ้ย
จากพุทธข้างนอกด้วย นี่คือขอประคามเปียก
อืม <coughs> เอาคักคักคักเอาสาธุนำหลายๆคุณปางอเพิ่นก็ดีสุดยอดเพิ่นมีความจิตใจศรัทธาอืมเพิ่นมีความเลื่อมใสอืมอยากสร้างบุญสร้างกุศลวัดวาอารามก็เฮ็ดมาแล้วล่ะโรงร่ำโรงเรียนก็เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาสู่หม่องสู่บ่อนแล้วโรงบงโรงบาลเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเข้าอนามัยแน่อืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมเด้อพอกันก็สิมาจัดงานอยู่เฮือนเพิ่นนี่ล่ะมาเตรียมการเตรียมงานจัดอยู่เฮือนเพิ่นนี่ล่ะเออมางานต้นพระปงพระป่าอยู่พี่ละเออสิฟ้อนและวงย้อนยุคบ่หรือเอาหยังก็ยังบ่ทันเว้ากัน
อุ้ย
เออ
ย้อนยุคให้สู่พร
<coughs> เออวันที่ยี่สิบสี่บ่อันเฮาไปถวายวันที่ยี่สิบสี่บ่
บุกี้จะคืออะไร เออ
เออวันที่ยี่สิบสี่ก็สิไปถวายแห่ไปฟ้อนเว่นเว่นเว่นไปเออเข้าสถานีอนามัยบ้านดงยอของเฮาเด้อพี่น้องเด้อจางวุฒิก็มาบอกข่าวเป่าร้องแทนเจ้าภาพแทนคุณป้างอเพิ่นเออ อันนี้ก็เฮาบ่ได้เฮ็ดด้วยความพลการได้เฮาก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้วทางคุณหมอเพิ่นทางผอเพิ่นอืมเพิ่นก็ได้อนุญาตเพิ่นก็คงมาดีใจฮู้ว่าป้างอสิเฮ็ดผ้าป่าไปก็โอ้ยคุณหมอเพิ่นเออผอสถานีอนามัยเพิ่นก็ดีใจขนาดโอ้ยเพิ่นก็ย่อมือสุดศอกดีใจสาธุทานนำเออฮู้ว่าเฮาจะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอยากเออไปถวายเห็นความสำคัญกับสถานีอนามัยเพิ่นก็ดีใจย่อมือสุดศอกโอ้ยคักดีคักดีเพิ่นว่าเอ้าเอาสิจบไลฟ์ส่ำนี้สมมุติก็สิพับซองใส่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิพับแล้วก็
อยากได้หยังก็สิได้
<laughs> คันพับแล้วก่อนแล้วบ่ได้บุญนำเพิ่นได้นี่สมมุติสิฟ้าวพับซองเด้อเอ้าอืมผู้ใดก็อยากร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำก็เฮ็ดนำได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่ากันนะครับสถานีอนามัยก็บ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งเออของสู่คู่สู่คนนำบ้านยอของเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นของดาวโรยผู้เดียวบ่แม่นของยายงอผู้เดียวบ่แม่นของยายสกุลลักษณ์ผู้เดียวของสู่คู่สู่คนสถานีอนามัยผู้ใด
ดาวโลจองผู้เดียวเลย
อืม <laughs> โยอย่าว่าอย่าว่าจักซั่นได้ <laughs> อย่าว่าจอกผู้เดียวได้มันบ่แม่นแนวเออ
เที่ยวเที่ยวแต่ยาไปตัวแต่ยา
<laughs> เออเออเศร้า
ย าไปหมดไปยาแล้ว
เออ เออนั่นนะครับ
ยาเถียงบุ
แม่นผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก่อนสิไปฮอดโรงพยาบาลก็ต้องผ่านอนามัยซะก่อนพี่น้องเอ๋ยผู้ใดเจ็บหัวก็แล่นไปผู้ใดเจ็บท้องก็แล่นไปผู้ใดอยากได้จะนี่ก็แล่นไปหาหมอหาหมอเพิ่นนะครับปีหนึ่งผู้หนึ่งไปนี่บ่ได้น้อยเที่ยวพี่น้องนะครับเฮากับพ่อซอยกันได้ก็ซอยกันไปนะครับเห็นความสำคัญนี่คือคุณป้างอนนี่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนี่เออเพิ่นมีจิตใจศรัทธา
ฮอต ต้มบักมีพี่ได้นี่มันสิบ่สุกบักมีก่อน
<coughs> นะครับคุณป้างอเพิ่นก็ได้คุยกับลูกกับหลานกับครอบกับครัวเพิ่นแล้วลูกหลานก็ดีใจขนาดฮู้ว่าแม่สิพาลูกพาเต้าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเออเฮ็ดผ้าป่าถวายอนามัยลูกเต้าเพิ่นก็โอ้ยบ่ได้ขัดได้อืมนายสนุกศักดิ์เทวประกาศอยู่เมืองนอกก็ดีใจขนาดฮู้ว่าแม่สิเฮ็ดบุญเฮ็ดผ้าป่าไปอนามัยอ๋ออีแม่เอ้ยเต็มที่เพิ่นว่าเฮ็ดเลยว่าแต่แม่เฮ็ดลูกก็ดีเออทั้งลูกสาวลูกนะเพิ่นก็ดีน้องพี่สั่งน้องเบ้นน้องบีมก็โอ้ยเห็นแม่สิเฮ็ดผ้าป่าก็ดีอกดีใจขนาดอืมเอาวันที่ยี่สิบสี่พอกันพี่น้องเอ้ยก็สิงานแต่วันที่ยี่สิบสามนี่ละวันที่ยี่สิบสามก็สิรำวงธรรมดาบ่สิหรือสิเป็นรำวงอันย้อนยุคก็ยังสิเว้ากันใหม่นะครับเว้ากับคุณป้างอคุยกันใหม่ตอนนี้กำลังเออเตรียมส่งเตรียมซอง
พอดีเอวเอวที่ตู่สิลุก เอวสิลุกสิได้ซ้อมไว้ติ
เอ่อเตรียมซองแล้วมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นก็ส่งไปเลยแล้วนี่เพราะว่าทางทางลูกทางหลานเพิ่นก็โทรมาถามแล้วโอ้ปฏิส่งมาเนาะถ้าแต่แต่ละคนก็ท่านะครับว่าแต่ป้างอเอ้ยอยากเฮ็ดบุญมีแต่คนหลั่งไหลอยากเฮ็ดนำพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็โทรมานำนำอยู่โอ้ยปะได้ซองสิมาปะได้ซองสิมาเพิ่นเว้าเพิ่นท่าใส่ซองเพิ่นท่าเฮ็ดบุญนำโอ้ยเอาสาธุทานนำหลายๆได้แน่นอนซองบ่ต้องห่วงไทอื่นไทไก่เอ้ยได้แน่นอน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิส่งไปให้
เสียแล้วเงินเงินพันบุ
<laughs> บ่ได้เว้ากันนะครับสิบบาทสามบาทพี่น้องบ่ได้บังคับนะครับผมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเด้ออ่ะสาธุทานนำคุณป้างอคุณประมวลบัวเงินเพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่หัวเรือหัวหลักนะครับในการในงาน
สิบบาทสามบาท
อืมเอา
ได้ดอกบาทหนึ่ง
เออ <coughs> <coughs> ดาวโรย <laughs> ดาวโรยนี่บ่ได้เป็นงานติดการได้ เว้าเล่นเว้าหัวได้ เออ
แล้วแต่ศรัทธา
<coughs> เอาขอจบไลฟ์ส่ำนี้พี่น้องเอ๋ยมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวอย่างช่างวุฒิสิมาปราศรัยสิมาเว้าให้ฟัง <laughs> สิมาเว้าให้ฟังเรื่อยๆโอ้ยกูเมื่อยน้ำดาวโรย <laughs>